บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบแปด ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายพิทักษ์สอนน้อย เฟซบุ๊ก NookPhirachSornnoi ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระความมาปฏิเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca.
ยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมายมะอุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปเจกากาตาปาสยมติอาราโคตาเทวตาสยถาปินามะปรวาปุริโสสมัญญตังวาพหัง ภาษาเลยภาษาลิดังวาพหังสมินชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควันโตปุระโตปาตุระหังสุอาราโคตาเทวตาภควันตังอวิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโหเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังกถังอภอภาสิมหาสมโยปวนสมิงเทวคยาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอรโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอัตโนอุชุกมะกังสุสารถิวาเนตานิกะเหตวาอินทริยนิรขันติปันติตติ อาดโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังกถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาริขังอินทขีลังโอหจามะเมชาเตจรันติสุธาวิมลาจคุมตาสุดันตาสุโสนาคาติอาดโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังกถังอภาสิเยเกจิพุทธังฟรนังคทาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเดหังเทวกยัง ปริปุเรสันติติอตโคภควาภิกขุวมันเตสิเยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวดาสนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอธิตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตนังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิ ไมหัง เอตริหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสัญญิภวิสันติสยถาปิไมหังเอตริหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามนิกิติสามิภิกขเวเทวกายนังนามนิเทสิสามิภิกขเว เทวกายนังนามนิตังพราตสาธุกังมนัสสิกโรธาปาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเทภิกขุภควันโตปจโสสุงภควาเอตทวจะ สิโลกมนุษย์กัสสมิยถาภูมาตัตถสิตาเยสิตาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตาปุตุสีหวสลีนา โลมหังสาวิสัมพุโนโอทานมนัสสาสุทาวิปัสสนมนา วิปัสสนะมะนาวิลาพิญโยปจสเดยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามริยสถานสาวเกสัสเนรเตเรวกยาอภิกันตาเตวิชนะทะ ภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงฟุตวาพุทธศาสนังสเอสัมปาตุราหุยานังอมนุสนะทัสนังอภิเกสตมนะขุงสหัสสังอัฏฐอัฏฐสัตริงสังเอเกสหัสนังอมนุสนะมะสุงอภิเกตันตมะนะขุงทิสาสภาบุราหุงตันจาสพัง อภิญญะบวคิตวานะจักขุมาตโตอมริยสถานสาวเกสาสเนรเตเทวกายา อภิกนาเตวิชนะถภิกขโว เยวหังกิริสมิคิระหิอนุปวโสสตะสหัสสาวิชขาภุมากัปปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโต วนวันโตยัสสิโนพระมนาภิกามุมภิกนังสมิติงวนังชะสหัสาหิมมตายกานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกนังสัมมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสานิขานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตยสัสสิโนมนัมนาภิกามุงภิกนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสสาสานิขานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกนังสมิติงวนัง เวสามิตาปจสตานิขานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชไขโกเวเวปุรสันนิเวสนังปิญญนังสตะสหัสสังยคนังปยิรุปาสติกุมิโลราชคหิโกโสภคาสุมิติงวนังปุริมัญจาทิสังราชาทตระโถปสาสติคณปนังอธิปติมหาราชายสสิโส พุทธปิตัสสะพระโวอินันมามะปรายทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยสสิโนมรมนาภิกามุมิคนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุโหตปสาสติกุมพันนังอธิปติมหาราชายสสิโสปราปิตัสสะภาโว อินทนามามะพลายทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสสิโนมนมนาอภิกามุงภิกนังสมิติงมนัง ปัจฉิมัญจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสสิโส พุทธปิตัสสะภาโวอินทนามามะพลายทิมันโตชุติมันโต วนวันโตยสสิโนมธรรมนาภิกามุงภิกนังสมิติงวนัง อุตตรจาทิสังราชากุวิโรตปัสสาสติยคนังอธิปติมหาราชา ยสสิโสปราปิตัสสะภะโวอินทนามามะบลายทิมันโตชุติมันโต วนวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตละโถทักขิเนนะวิรุณโกปชิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสุบรรดาจตุโรทิสาทัตทัลมนาทังสุวเนกาปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเนตุเวเนนตุวิภูจวิพุโตสหจันทโนกามเสโถ จะกินุมันถูนิมันถูจปะนาโทอุปามัญโยเทวสุโตจมาตริจิตตเสโนจคณโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูมันจสิโขเจวติมโรสุริยวัชสาเอเจนเอเตจันเยจราชโนคันธปา สหราชุพีโมทมนาภิกามุงภิกนังสมิติงวนังอดาคูน้ำภาษานาคาเวสาลาสหตชกาคัมภลสัตราอาคูปยคาสหายาติภิยามุนาทตลถาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคาสมิติงวนังเยนะคาราเชสหัสสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุตจักขุเวหายสาเตวนามัช มัชปตาจิตลาสุปนาอิติเตสานามัง อภะยันตานาคราชานมาสีสุวรรณโตเคมมะคาสีพุทโธสันหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหันเทนะสมุทังอสุราสิตาปาตโรวัสวเสเตอิทิมันโต ยัสสิโนกลกัญชามะอภิสมะอสุราธนเวคสาเวปจิติ สุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตนังสเปเวโรจนามกาสนัยหิตวาพริงเสนังลาหุพทามุปากมุงสมโยภา สมโยธานิพัทันเตภิกุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนะดาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนมนัมมานาอภิกามุงภิกนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจะนุสูปปนิสาเทวาจะนมาคูปุรกิตาสุริยสูเดปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานะคตนิปุรกิตวาอาคูมนวลากาวสุนังวสโวเสโทสโคปะคะปุรินโตทัสเสเตทัสสะขยาสเพนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสิโนมนมนา อภิกามุงภิกนังสัมปิติงวนัง อาทาคูสาภูเรวาชลมคีสิกขาอริวะอรินกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเน จะอเนชกาสุริยะ รุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสะกยาสเพนันตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสิโนมนมนาภิกามุงภิกขุนังสัมปิติงวนัง สมนามหาสม มหาสมนามานุสามานุสุตตมาคิตาปตุสิกาอาโค อาโคมโนปตุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจรุหิตวาสิโนปารุคามหาปารุคาอาโคเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสสะกยาสเพนันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสิโนมทัมมนาภิกามุงภิกนังสมิติงวนัง สุขาครุมหาอรุณาอาโคเวคณสาสหโอทาตะไคหาปามุขาอาโคเทวาวิจักนาสธรรมตาหารกชามิสกาจายัสสิโน ธนยังอาคาบัชโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสากายาสเพนานตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสิโนมทัมมนาภิกามุงภิกนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากตกาจายัสสิโนสัมพิตกาลมัสเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัตาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสิโน โมทัมมนาภิกามุงภิกนังสมิติงวนังสเทเทเทวนิกายาสเพนะตาวนิโนนามันวเยนะอาขันชุง เยจันเยสติสาสหปาวุธาชติมกิลังโอคตินามนาสวังตะเกโมคะตรังนาคังจันตังวะอสิตาสิตังสุภมาปรมัตโตจปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมาโรติโสจะโสภะคะสมิติงวนังสหัสพามโลกนังมหาพรามาปฏิตติอุปาปโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสตะอิสระอาคูปเจกะ วะสวัติโนเตสัญจะมัชโตอหาคาหาริโดปาริวาริโด เตจะสเพอภิกันเตสินเตเทเวสพามเกมรเสนาภิกามิปัสสากนาสะมันทิยังเอถะคณาถาพันธถาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปาริวาเรถมาโวมุจิตโกจินัง อิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาจะฝรังกตวานะเพรวังยถาปาวุสโกเมโหตนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจุราวติสังกโตอาสยังวเสตัญจสพังอมิญยะวาวัคคิตวานะจักุมาตโตอามยิสถาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังวีตารากิหิปกามุงเนสังโลมปิอิจยุงสเพวิชิตสังคามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสดาติ หกบทสวดจุลชัยยปรกรณโมเมพุทธเกสารัตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารยปรเมสุราสิทธิประมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยปสิทธิภวนุเตชัยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชัยชย ขาคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชชะพลนรชีชัยชยคัมภีรโสมพีทาเคนทนาคีปิศาจวุตการีชัยชยทุนิวิตาโรคีชัยชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยชยวรุณมุขสตาชัยชยจำปาทินาคะกุลกันตกชัยชยคัจคนนตุลงสุการพุชงสีหาวยคติปาชัยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชัยชยสุขาสุขาชีวีชัยชย ธรณีตเดสัทธาสุชยาชัยชยธรณีสันตินสัทธาชัยชยมังกรารัญญาภวเคชัยชยวรุณยเขชัยชยรักเสสุรภุยเตชาชัยชยพรหม พัมเมนทคนาชัยชยราชาธิราชสาชัย ชัยชยปทวิงสพังชัยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสวังชัยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชยพรหมาสุรโขชัยชยนาโควิรุณโควิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะตโยจะคุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาจุนโหกุมารโรตตาลตะโกอัฏฐานุสามหาเทวาสิทธิตาปสาอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชัย ราโมวานุเตชยธรรมโมจะสังโฆทัสสปะทัสสปาโลจะชัยกังเอเตนะชยเตชนะชยโสถีภวนุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหนุเตชยชยมังคลัง ชยโยปิพุทธสาภุริมะโตอายังมาลสจปมาลสจปาวิมะโตปราชโยอุโคสยมบุริมันเตโมทิตาชัยตถาพรหมคณาเมสิโนชโยปิพุทธสาภุริมะโตอายังมาลสจปาวิมะโตปราชโยอุโคสยมบุริมันเตโมทิตาชัยตถาอินทคณาเมสิโนชโยปิพุทธสาภุริมะโตอายังมาลสจปาปิมะโตปราชโย ปราชโย อุโคสยมบุริมันเตโมทิตาชัยตถาเทวคณาเมสิโนชโยปิ พุทธสาภุริมะโตอายังมลสจปาปิมะโตปราชโย อุโคสยมบุริมันเตโมทิตาชัยตถาสุปนาคณาเมสิโนชโยปิพุทธสาภุริมะโตอายังมลมลสจปาปิมะโตปราชโย อุโคสยมบุริมันเตปมุทิตาชัยตถานาคคณาเมสิโน ชัยโยปิพุทธสาภุริมะโตอายังมลสัจจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยมบุริมันเตปมุทิตาชัยตถาสัพพมคณาเมหิสิโนชยันโตโพธิยามุเรสกยรังนันทิวัฒโน เอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตบาลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสมพุทธสัมภพุทธนังคปโตปมรติสุนัขตังสุมังคลังสุปปดังสุริตังสุขโนสุมุโตจะสุยิถังบรมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณีทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลบันเตปทักขิเนเตอัตถลถาสุกิตาวิรุธา พุทธศาสเนโรคาสุกิตาโหนทัสสหสพเพหิยาติพิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกดาติกายุกาพุทธา สัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทาละขันตุสัพพสัตนังละขันตุชินะสาสนัง ยาคาจิปัฏนา เตสังสเพปุเรนตุมโนรถายุตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหากาโรคาจุปทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขัง จิตตาสุขังอรหันตุ ยถาระหัง เจ็ดบทสวดธรรมนิยามะสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากะอนากปินทิกสะอาระอตุราอาราเมตตระโขภควาภิกขุมันเตสีภิกขวติพระทันเตติเตภิกขุภควันโตปจโสสุงภควาเอตทวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตนังทิฏฐาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสุเพสังขาราอนิจจติตังกถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชยิตวาอภิสเมตวา อจิคติเทเสติปันทปัญชเปติปันธาเปติวิวรติวิภัชติอุตนีกโรนติสเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตนังทิฏฐาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกติตังกถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิอภิสัมพุชยิตวา อภิสเมตวาอจิคติเทเสติปันธาเปติปันธาเปติวิวรติวิภัชติอุดานีกโรนติสเพสังขาราทุกติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตนังทิฏฐาวสา ธาตุธรรมทิตาธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมาอนัตตติตังอนาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชยิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติ ปัญชเปติปันธาเปติวิวรติวิภัชติอุดานีกโรติสเพธรรมาอนัตตติอิทัมมโวจะภควาอันตมนาเตภิกขุภวันโตภาสิ ภาสิตังอภินันทุนติ แปลบทสวดพระเตกรตคาถาอติตังนานวะคัมเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยถาตีตัมปหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนูพรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจจมาตปังโกชยามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะ มะตันทิตังตังเวภัทเทกรโตติสันโตอจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางคืนทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม เก้าบทสวดธรรมสังเวคะปัจเจเวคณะสเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวตนของเราอทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสนังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัฏควรที่สังเวชอายังกายกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณขันปราศจากวิญญาณชุดโทนเขาทิ้งเสียแล้วอธิเศษสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังวิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสู่จำริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายเตวะหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมตาสังฟโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย สิบบทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิโครังกัมมังสเปหิปะเตหิกตังบุญยังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวะสมิงฐานเนอธิกตาธิกายุกาปตาหนตุสุกิตาหนตุทุกขาภุญจันตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขาภุญจันตุสเปยติกาสุกิตาหนตุทุกขาภุญจันตุสเปอยติกาสุกิตาหนตุทุกขาภุญจันตุสเพปิสาสเพยขาสเพเปทาสุกิตาหนตุทุกขาภุญจันตุสเพอาจาริยุปัชยะสุกิตาหนตุทุกขาภุญจันตุสเพนกตาสุกิตาหนตุทุกขาภุญจันตุสเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขาภุญจันตุสเพสามตินังสมิชันตุโวสิบเอ็ดบทบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสตโตอาคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสตโต อาคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสตโตอาคันติมยะอิติภควา สิบสองปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปกะเลโพธิกะเลตหิงตหิงตาธรรมะทานเนนะพวันตุปุจตาโสถิงกโลนเตทาวิหารมันทะเลเตราจมัจยานวกาจะภิกขวสรามิกาตนาปฏิอุปาสกาคามาจเตสานิกมาจะอิสราสัมปานพุทธาสุกิดาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจานทะสัมภวาสังเสทัชชาตาอัตโวปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัมเพปิทุกขสากโรนตุสังขยังทาตุจิรังสนังธรรมโมธรรมจราจปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัตยะจะหิตายะจะอเมระกตุสัตโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริจปเวทิเตปสนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังภเวชันโตกาเลโตโวปัสสตุวุธิภาวยะสัตนังสมิถังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะจะอัตระชังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังละขันตุสัพพทา สิบสามเทวตาโยชนะคาถาทุกขปัจจาจนิทุขาปยปดาจนิปยาโสกปตาจนิโสกาหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปทังบุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัตยะเสลังละขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตา โหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สิบสี่ สุมังคลคาถา โหนตุ สัพพัง สุมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะ โสติโหตุนิรันตรัง โหตุ สัพพัง สุมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนะ โสติโหตุนิรันตรัง โหตุ สัพพัง สุมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะ โสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะละขังบรรดามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังบรรดามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะละขังบรรดามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะละขังบรรดามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลพระไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ